มาแล้วนะคะทุกคนใครก็ตามที่กำลังมองหาของขวัญสำหรับเทศกาลพิเศษปีใหม่คริสต์มาสที่จะถึงนี้ นวัตกรรมล่าสุดของ Y8 นวัตกรรมการดูแลเซลล์ผิวให้สวยขึ้นทันทีในรูปแบบแป้งจากประเทศญี่ปุ่น ใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาผิวอุดตัน เป็นสิวง่าย ผิวมันง่าย ผิวแห้งง่าย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยบำรุงผิวระดับลึกเลย สิ่งสำคัญก็คือตัวเนี้ยแทน makeup ได้ไม่ทำให้ผิวอุดตันใช้ได้ตั้งแต่ผิวเด็ก ๆ เลย ทาลงไปบนผิวเนี่ยผิวเราจะฟูขึ้น อิ่มขึ้นและ bright ขึ้น ระหว่างวันเนี่ยผิวเราจะไม่ได้มันมากเท่าที่เคยเป็น และมันจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเราด้วย เบลอรูขุมขนทันทีหลังจากใช้เป็นนวัตกรรมการบำรุงผิว ที่ทำให้ผิวสวยขึ้นทันที และไม่เพิ่มภาระให้กับผิวด้วยนะคะ ใครก็ตามที่ทันเห็นคลิปนี้อยู่ เป็นของขวัญปีใหม่ในเทศกาลสำคัญนี่พีคมาก ๆ อยากให้ดูpackaging เขา หรือตลับข้างในและสิ่งสำคัญคือผลลัพธ์หลังการทามันเห็นทันที ตัวเนี้ยนะคะ ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าใครที่มีปัญหาผิวแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำให้ผิวเราดูแบบสวยสุขภาพดีผิว glow ขึ้นทันทีต้องจัดค่ะ รีบด่วนนะอ่ะพี่จะไปแพ็คต่อช่วยน้องนะตอนนี้ของก็คือแบบกองอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวแพ็คให้ทันไปแล้วนะคะ